ข่าวพ่อค้าแม่ค้านะครับในตลาดอ่างทองยกขบวนร้องเทศบาลเมืองอ่างทองหลังเซ็นสัญญา อนุ อนุญาตก่อสร้างห้างค้าปลีกนะครับที่ สำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองครับ
นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดอ่างทองครับ มา ชุมนุมหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทอง
ครับ
คัดค้านไม่ให้ เทศบาลเซ็นอนุญาตให้บิ๊กซีมาตั้งในเขตพื้นที่เทศบาลเมือง นะครับ
ครับ ก็หลังจากเมื่อก่อนนี้ก็ครั้งที่แล้วก็รู้สึกจะมีเรื่องของห้างโลตัส
โลตัสครับ
นะฮะ แต่ตอนนี้ก็มีเรื่องราวของห้างบิ๊กซี
นี่นี่แกนนำมาเนี่ย
ครับ เออ คุณเจี๊ยบคุณว่า ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็มันเป็นมีทั้งผลดีแล้วก็ ผลกระทบ
ครับ
แต่ถามมันก็ต้องดูกันต้องศึกษากันนะครับว่ากระทบกันมากน้อยแค่ไหนแต่ผมไปถ้าพูดผลถึงในเรื่องของห้างตอนนี้สุพรรณบุรีก็ดี นะครับ อยุธยาก็ดีผมไปผมเจอแต่คนอ่างทองนะ
ครับ วันก่อนผมไปโรบินสันสุพรรณเปิดใหม่พี่โชค
อ่า
คนอ่างทองเต็มไปหมด
แล้วผมถามว่า ถ้าเกิดมันถ้ามองในในในแง่ที่ว่าในเชิง พัฒนา ในเชิงภาษี ผมว่าก็จะเป็นรายได้ที่เข้าเข้ากับจังหวัดเหมือนกันนะเข้ากับเทศบาลในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อจะนำมามาพัฒนา
ครับ
ตอนนี้ก็ก็ต้องศึกษากันดูนะครับระหว่าง ผลกระทบ กับผลได้ผลเสีย
ครับ
ที่มันจะเป็นประโยชน์ สูงสุดแก่คนบ้านเรานะครับแต่เราก็ไม่อยากให้เอาเงินของคนบ้านเราเอาไปใช้ข้างนอก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นห้างต่างๆ ที่ผมไปอยุธยาก็ดีก็เจอ คนอ่างทอง ก็ไปกัน
ผมว่ามัน ไอ้ร้านขายส่งตลาดแต่ผมว่าวิถีก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะพี่โชค
ครับ
เหมือนพี่โชคจัดงานขึ้นมาสักงานหนึ่งเนี่ยอย่างพี่โชคจะบวชลูกเนี่ย พี่โชคไปหาเฮียชัยเลยเฮ้ยเฮีย จัดของหน่อยวันนี้จะบวชลูกเขาจัดให้หมดเลยนะพี่โชคว่าต้องใช้อะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
มันต่างกับบิ๊กซีโลตัสว่าเออเราต้องไปหาซื้อเองอ่ะ
ถ้า อันนั้นเขาเรียกว่าห้างที่ไปเวลาไปก็ไปอำนวยความสะดวกไปไปจับจ่ายไปพักผ่อนในยามในห้องในอากาศเย็นๆ
อ่า ครับ
สินค้าต่างๆก็ปลอดฝุ่นอาหารก็สะอาด
ครับ
มันก็เป็นทางเลือกให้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 ประชาชนได้มีสิทธิ์เลือกนะครับ
ครับ
ในการที่จะเลือกจับจ่ายใช้สอย
ครับ
อันนี้ก็ให้อยู่ในวิจารณญาณนะครับ
แต่ร้านโชห่วยในอ่างทองเนี่ยอย่างร้านเฮียใช้ดีอย่าง เชื่อได้พี่โชคเดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยเอาตังค์มาเคลียร์กัน
เชื่อได้นานไหม
ผมก็เชื่อนานเหมือนกันนะ
ครับเอาอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณดูกันแต่ได้ถามในทางปลัดเขาก็บอกว่าเออถ้าไม่เซ็นก็ไม่ได้
ครับผม ไม่ได้
มันผิดกฎเอ่อมันผิดข้อกฎหมายนะครับในมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
อันนี้ในส่วนเขาขออนุญาตมาถูกต้องก็ต้องเซ็นนะครับ
ครับ
นี่นี่นี่พูดในฐานะเคยเคยอยู่ในตำแหน่ง
ครับ
เคยทำงานในตำแหน่ง
เคยเคยเป็นนายกมาก่อน
ครับเคย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเขาขอมาถูกต้องนะครับมันก็ต้องเซ็นถ้าไม่เซ็นก็ถือว่าละเว้น
ครับ ครับ
นะฮะไม่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
มีมีโทษอีกนะมีมีปัญหาอีกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ วินิจวิเคราะห์กันดูเอานะครับ